Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ วันนี้ก็มารีวิวกับเจ้าตัว เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ เป็นของลูกค้านะครับ ก็ติดกล่อง เอช วัน นะครับ ติดกล่อง เอช วัน นะครับ แล้วก็ชุดไฟนี่คือเทพเลยนะฮะ ก็ servo ยกพีทการ์ดนะครับ servo ยกพีทการ์ด มอเตอร์ ALZRC หนึ่งพันแปดร้อย เค วี นะครับ speed Hobbywing หกสิบ แอมป์นะครับ ชุดนี้จัดเต็มนะครับ แล้วก็แบต หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์หกเซลล์ แต่เป็นแต่มีสองก้อนนะครับ มีสองก้อน สั่งให้ลูกค้าสองก้อน servo กันหาง เค ที นะครับ เค ที ห้าหกห้า นะครับ นะครับ ประกอบแล้ว เซตแล้วอะไรทุกอย่างแล้วนะครับ ก็บินได้ปกตินะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิว แล้วก็สิ่งที่พิโดดเด่นของมันเลยนะครับ ก็คือผมได้ต่อไฟเข้าที่กล่องกับ speed นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้วัดค่าแบตเตอรี่ พอเวลาที่แบตมันอ่อนนะครับ เหลือประมาณ สามจุดเจ็ด เดี๋ยวมันจะบินกลับมาจอดเองนะครับ เดี๋ยวผมจะบินแค่เป็นวงกลมเลขแปดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วก็แล้วผมจะปล่อยให้มันบินกลับมาจอดเองนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ แต่ว่าตอนที่เราจะจะบินเราต้องเอาไปฮอไปวางไกลๆหน่อยนะฮะ ตอนช่วงที่เราเสียบนะครับ เสียบแบต อ่ะ เดี๋ยวผมมาสาธิตนะครับ วิทยุนะครับ ว่ามันมีสวิตช์ตัวไหนทำอะไรบ้างนะครับ เปิดวิทยุนะครับ สวิตช์ตัวตัวนี้ normal จี พี เอส return home นะครับ ตัวนี้ normal ตรงกลาง จี พี เอส แล้วก็ลงมาสุดท้ายก็คือเป็น return home นะครับ สวิตช์ตัวนี้เป็นวงกลมเลขแปดนะครับ เดี๋ยวผมจะติดสติกเกอร์ให้ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นไซส์ เจ็ดร้อย Goblin ก็เดี๋ยวจะทำให้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ก่อนนะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวนี้เป็น arm motor นะครับ ทุกครั้งที่เราจะแหก stick แล้วเนี่ย เราก็สับตัวนี้เข้ามา มันก็จะหมุนแล้วเราก็ค่อยๆเร่งขึ้น แล้วฮอก็จะลอยขึ้นนะครับ อ่ะ ผมเปิดวิทยุแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเสียบแบตเตอรี่เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปเสียบไกลๆนะฮะ อยู่ตรงทางด้านนู้นนะครับ หลังจากที่เราเสียบแบตเตอรี่แล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ มันจะขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ พอมันขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินแล้วเนี่ย เราก็สับตัวเนี้ยเข้ามาครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นระบบ จี พี เอส นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันกำลังค้นหาสัญญาณดาวเทียมอยู่นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสี สีส้มกระพริบหรือเหลืองกระพริบแบบนี้นะครับ เราก็จะต้องรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นเขียวค้างเองนะครับ ใช้เวลาประมาณ อ่า สามสิบ วินาทีหรือไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ ประมาณนั้นในการค้นหาดาวเทียมนะครับ เออ เดี๋ยวต้องใส่ canopy ด้วย ลืมไปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมหยิบ canopy มาก่อน พอเวลาที่บินมันจะ มันจะให้ความสวยงามนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นไฟสีเขียวค้างแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูวิธีการบินนะครับ ว่าเราต้องทำยังไงนะฮะ วิธีการเล่นนะครับ พอเขียวค้างแล้วเนี่ย แหกสติ๊กแบบนี้นะครับ ไฟเขียวก็จะกระพริบนะครับ แล้วเราก็สับตัวนี้เข้ามานะครับ มันก็จะเริ่มหมุนนะครับ พอมันหมุนแล้วรอบมันได้แล้วนะครับ เราก็ค่อยๆเร่งคันเร่งขึ้นมานะครับ นะครับ มันก็ลอยขึ้นมาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ก็รักษาระดับความสูงนะครับ รอบไม่ได้ตั้งแรงเกินไปแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนะครับ อ่าโอเค อ๋อแบบมันอ่อนแล้วนะฮะ แบบมันอ่อนมันก็ลงจอดเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอีกก้อนหนึ่งนะครับ อันนี้ผมอาจจะเอาแบตเก่ามาใส่บินนะครับ เนี่ยครับ มันลงมาจอดเองนะฮะ แบตมันแบตผมผมคงไม่ได้ชาร์จเนี่ย มันเป็นการ safety อย่างดีเลยนะฮะ บางทีเราไม่ได้วัดแบตนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าว่าแบตเรามันจะหมดหรือเปล่าเนี่ยครับ ขึ้นไฟสีชมพู เดี๋ยวผมจะบินอีก flight หนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้ผมได้ชาร์จแบตจนเต็มแล้วนะครับ เป็น สี่จุดสอง โวลต์ ไอ้เป็นสิบสอง ยี่สิบสองโวลต์ ยี่สิบสองจุดสองโวลต์นะครับโทษที นะครับผมก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับวิธีการใส่นะครับมันก็ ไม่ยากนะครับก็ใส่ไปตามรางอย่างนี้แบบนะนะฮะ เนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราจะเอาแบตออกเราก็ง้างตรงนี้ขึ้นนะครับแล้วเราก็ ดึงออกมานะครับ โอเคก็เดี๋ยวไป ไปบินต่อนะครับ รอให้ขึ้นไฟเขียวค้างนะครับแล้วเราก็ค่อยเล่นนะฮะ สวิตช์ตัวนี้ก็ยังคง อยู่ตรงกลางนะครับ รอให้เขียวค้างนะครับแล้วเราก็ค่อยบินนะครับ อ่าเขียวค้างแล้วนะฮะ พอเขียวค้างแล้วก็แหกสติ๊กแบบนี้นะครับไฟเขียวกระพริบนะครับ แล้วเราก็สับตัวนี้เข้ามานะครับ อันนี้มันจะเป็นการ safety นะครับเวลาที่แบตเราอ่อนนะครับเราก็เอามาลงจอดเองได้นะครับ นะครับบินขึ้นมาแล้วนะฮะ ลมมันจะแรงนิดนึงนะฮะ บินเป็นวงกลมนะครับสับตัวนี้เข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเป็นวงกลม นะครับไปแล้วนะฮะเป็นวงกลม มันจะบินเป็นวงกลมเป็นอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องบังคับอะไรเลยนะฮะ มันจะมีลมแรงนะฮะฮอมันก็มีอาการอ่า กระดุกไปกระดุกมาบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าลมมันแรง ตอนนี้บินเป็นเลขแปดนะครับ บินเป็นเลขแปดเราก็สับตัวนี้เข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้เราไม่ต้องห่วงนะครับเวลาเดี๋ยวแบตอ่อนเดี๋ยวมันบินลงมาจอดเองนะฮะ บินเป็นเลขแปดนะครับ วิทยุผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ ปล่อยให้มันบินเป็นอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวส่วนตัวเจ็ดร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวในช่วงเวลาตอนเย็นอีกทีนะครับก็บินได้แล้วนะครับสำหรับลำนี้ลูกค้าเจ้าเดียวกันนะฮะ แล้วก็จะมีคอบบ้าด้วยนะครับทั้งหมดสามลำเลยนะฮะลูกค้าคนเดียว อ่าทีนี้ผมก็ยกเลิกนะครับก็วิธีการยกเลิกให้มันอยู่กับที่นะครับแล้วก็สับคืนไปให้หมดนะครับฮอก็จะบินอยู่กับที่นะครับ ตอนเวลาที่มันบินอยู่กับที่นะครับเราสามารถที่จะหมุนหางนะครับ โยกเดินหน้าถอยหลังได้หมดนะครับ เดินหน้านะครับ นะครับถอยหลังนะครับ อันนี้ฮอมันอยู่ไกลนะฮะเลยมองไม่ค่อยเห็น หลีกเลี่ยงเล่นลมแรงนะครับ ถ้าเอาไปเล่นนะครับเราก็หลีกเลี่ยงมัน อย่าไปเล่นที่มันลมแรงเกินไปนะครับ เนี่ยครับ หมุนหางนะครับ เดินหน้านะครับ ไปทางขวานะครับ สกิดนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะนะครับไปทางซ้ายนะครับเอาไปฝึกบินได้นะครับสำหรับ ตัว เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ลำนี้นะครับมันสามารถที่จะบินแบบเป็นแบบ normal แล้วก็บินแบบเป็น จี พี เอส แต่ผมแนะนำว่าถ้าบินแบบเป็นมือมือใหม่ผมแนะนำให้บินเป็น จี พี เอส ดีกว่านะครับ พยายามเดี๋ยวเพิ่งเล่น normal เลยนะครับ ถ้าเป็น normal เนี่ยก็คือเป็นไฟสีฟ้านะครับแล้วเราก็บินด้วยฝีมือนะครับแต่อันนี้คือมันเป็น จี พี เอส นะครับเราก็บินด้วยระบบ อ่า จี พี เอส หรือว่าบินผ่านดาวเทียมนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันมาลงจอดเองนะฮะ วิทยุผมวางละผมไม่บังคับแล้วผมเมื่อยมือแล้วนะฮะ วิทยุอยู่นี่นะครับ นี่ผมปล่อยให้มันบินเองแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะให้มัน ให้มันลงมาจอดเองโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรนะฮะพอเวลาที่แบตเตอรี่มันตัดเหลือ สามจุดแปด นะครับมันก็จะลงมาจอดเองเลยนะฮะ อันนี้ลมแรงนะฮะลมมันแรง สังเกตต้นหญ้านะครับเนี่ยครับลมแรงมาก นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะรอให้มันมาจอดเองนะฮะ อ่าโอเคพร้อมแล้วเห็นไหมครับมันขึ้นไปมันโดดไปข้างบนเองนะฮะ แล้วเดี๋ยวมันลงมาจอดเองนะครับ เนี่ยครับตั้งลำแล้วนะฮะลงเองเลยนะฮะวิทยุอยู่นี่นะครับ พื้นตรงนี้ก็ดูด้วยนะครับว่ามันว่ามันแบบเป็นตะปุ่มตะป่ำอะไรหรือเปล่านะฮะถ้ามันเรียบโอเคลงจอดได้เราก็ปล่อยให้มันลงเลยนะฮะ อ่า อย่างเงี้ยเล่นไปก็สบายใจนะครับ โดยที่เรา ไม่ต้องมาคอยกะว่าเอ้ยแบตหมดหรือยังแบตหมดหรือยังแบตเหลือเท่าไหร่ไม่ต้องมาสนใจนะครับ เดี๋ยวระบบมันทำงานของมันเองนะครับ ลมค่อนข้างจะแรงนะฮะลม ลมมันแรงมันก็เลยไกวมานิดนึงนะครับเมื่อกี้ ถ้าถ้าจะให้ดีลูกค้าอย่าไปเล่นที่มันลมแรงๆนะครับ เมื่อกี้มันก็เกือบที่จะเอียงนะครับ เกือบไปนิดเดียวนะครับ หลังจากที่เราบินเสร็จแล้วนะครับ เราก็ถอด canopy ออกมา วิทยุอย่าไม่ต้องยังไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะเราก็ แล้วเราก็ดึงแบตเตอรี่ออกนะครับ นะครับ แล้วเราค่อยปิดวิทยุนะครับ นะครับ แบบนี้นะฮะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในเรื่องของการบินนะครับ ก็เดี๋ยวลำเจ็ดร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะบินรีวิวในช่วงเวลาตอนเย็น หรือไม่ก็เช้าวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวดูสภาพก่อนนะฮะว่า อ่า ผมสะดวกหรือเปล่าอะไรยังไงนะฮะ แต่ลำนี้ก็คือบินได้แล้วนะครับ ส่งงาน เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ของลูกค้านะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ยังก็ยังมีงานต่อไปอีกเรื่อยๆ แล้วก็คอปบ้านะครับ บินแบบเป็น manual flybar นะครับ ก็ขายได้แล้วเป็นฮอมือสองนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ติดตามรับชม การรีวิวของผมอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับ Goblin เจ็ดร้อยนะครับ สวัสดีครับ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.